สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มจะมากินนี่ค่ะ ตำ ปลาร้าหอยดอง กินคู่กับกุ้งลวกค่ะ หน่อไม้ แตงไทย วันนี้แตงไทยใหญ่บึ้มเลยเพื่อนๆ เลยต้องหั่นนะคะ แล้วก็มีฝัก ลิ้นฟ้า มะเขือแคบหมู แคบหมูนี่กรอบมาก อันนี้ตำใส่หอยดอง แม่ส้มเพิ่งตำเองเมื่อกี้นี้ค่ะเพื่อนๆ กินคู่กับนี่เลย คือน้ำลาย ขนมจีนจ้า มาค่ะ เพื่อนๆ หาอะไรมานั่งกินกันเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มค่ะ กินเป็นเพื่อนกันอร่อยดีเนาะ แซ่บดี เริ่มเลยค่ะ พริกเยอะๆเลยค่ะ ทั้ง พริกแห้งแล้วก็พริกสด เผ็ดค่ะ ผักกระถินก็เก็บมาได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เก็บข้างทาง ข้างทางขับมอไซค์มา เจอจอดเก็บเลยยอดกำลังแบบงามๆดีจังเลยค่ะ อ่อนมากๆ แซ่บค่ะ แซ่บ เผ็ดค่ะ อืม อืม กลัวหนอนค่ะ ไม่สวยแต่อร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่อร่อย เผ็ดมาก กินมะเขือเทศแก้เผ็ดก่อนค่ะ เผ็ด เผ็ดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ <laughs> ขออภัยค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ